เมื่อกี้ค้างไหม โอ้ยเอากีตาร์ไปเก็บแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่เอามาให้ เล่นกีตาร์จีบสาวดีกว่า เดี๋ยวพี่ฟ้าจะออกไปหาอะไรกินกับแดดเดียว รอแดดเดียวมา ขึ้นคอ ไม่ได้ตัด ไม่รู้จะตัดไปทำไม ไม่รู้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  อุ้ยลืม โอ้ยแล้วกัดหัวน้องไปแล้วอะ ขอโทษนะ แล้วนี่กินได้ไหม
ตามมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ส่งฟรีไม่หยุด
แล้วอันนี้กินได้ไหม
เจ็ดเจ็ด Free Shipping Marathon เจ็ดกรกฎาคมนี้ใช้โค้ดส่งฟรีได้ถึงเจ็ดโค้ดเติมโค้ดให้ทั้งวัน
กินได้
เวลา ช็อปเลยที่ Shopee สิ่งอันดับหนึ่งของนักช็อป
แกะแล้ว ขอบคุณนะคะคุณเมษา
กลิ่นไอติมเนสเล่อิชิตันชาเขียวฮันนี่เลมอนใหม่
อ๋อ ตัดเล็บเล่นกีตาร์เหรอ ไป ตัดติ จะบอกว่า เมื่อก่อนตอนเด็กอะตอนที่ได้อยู่กับลุงช่วงหนึ่งอะ พี่ฟ้า ลุงอะเป็นครูสอนเล่นดนตรีทุกอย่างเขาบอกพี่ฟ้าว่า ถ้าเป็นผู้หญิงนะเล่นดนตรีอะไรสักอย่างเป็นเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มาก เขาก็บังคับให้พี่ฟ้าเลือกมาอย่างหนึ่งว่าจะเรียนอะไรพี่ฟ้าก็นึกอะไรไม่ออกก็เลยนึกเอากีตาร์แล้วกันน่าจะง่าย พอเรียนไปแล้วปุ๊บ พอจะเริ่มเป็นและนิ้วด้านเลิกเล่นเลยตอนนั้นรู้สึกว่าแบบนิ้วไม่สวย ชื่อลุงต่ายเป็นพี่ชายของพ่อพี่ฟ้าเอง บอกว่า ลุงต่ายมือหนูมันด้านหมดแล้วหนูไม่เอาแล้วก็เลยเลิกเล่นไปจริงๆถ้าพี่ฟ้ารักดี ในการที่จะเล่นกีตาร์จริงป่านนี้พี่ฟ้าเป็นครูไปแล้วอะเพราะเพราะว่าพี่ชาย ของพ่อพี่ฟ้าเก่งมากเล่นแบบ โคตรจะเก่งเลย ตอนนี้ก็ ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว ลืมแล้วมั้ง นุ่ม นั่งกงนี้ ใจพี่ว่าว่าเสียงมันเซ็กซี่นะ เสียงเนี้ย มันดูแบบ แหบเสน่ห์ จริงๆ เสียงมันเท่ ที่รักเนี่ย เซ็กซี่ ที่รักโอ้ยเซ็กซี่จะตาย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เหมือนว่า เหมือน ใช่ ถ้าไม่ติดว่าจะต้องใช้เสียงในการทำงานอะ อยากเป็นคนที่แบบเสียงแหบนะ รู้สึกมันเท่ มันเท่ครับน้องๆ ยังไม่เลิกงานยังไม่เลิกเรียนกันใช่ไหม เวลาเนี้ย
첫사랑과의 데이트입니다.
재현아, 안녕?
오빠 나 엄청 좋아했지.
나는 한소리 좋아했지. 우리 조금 더 바꿀까?
한 번씩 내 생각이 나나?
그분이 들어왔을 때
คอมเมนต์ขึ้นเร็วมากพี่ฟ้าอ่านไม่ทัน
아, 아니 궁금한 게.
어.
นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ดู Netflix
LazMall ช็อปสินค้าแท้จากแบรนด์ดังกว่าสี่พันแบรนด์
ไม่ได้ดูซีรีส์กับเขาเลยอะนานมากๆเลยอะ
รับประกันสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หากไม่จริง ยินดีคืนเงิน สอง เท่า ของแท้ราคาดีการันตีที่ LazMall
วันนี้วันอาทิตย์หรอ ก็เหมือนมีเรียนพิเศษไง ลำโพงมาแชลอ่ะ ต้องถามพี่ซันนะพี่ซันเอาไว้ตรงไหน ฟ้าไม่แน่ใจว่าพี่ซันเอาไว้ตรงไหนอ่ะ อ่าไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนอน เดี๋ยวพี่ฟ้าค่อยๆไลฟ์ใน ไอ จี ทุกคนฝากบอกในด้อมทั้งห้าด้อมด้วยนะคะว่าตอนนี้ พี่ฟ้าโดนบล็อกบัญชีอยู่ น่าจะเป็นเพราะแชร์เพลงเมื่อเช้าแหละ ฝากบอกในด้อมด้วยนะคะว่าพี่ฟ้าโดนบล็อกข้อความอยู่ รอมันปลด เจ้าของด้อมมันยังคิดว่าเป็นบอทเลย ไม่น่าจะได้รับดึกหรอก เพราะว่า พรุ่งนี้ไปไหน แป๊บหนึ่ง พรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ มีใครรู้ไหมว่าพรุ่งนี้พี่ฟ้าไปไหน มันมีไปไหนสักที่นี่แหละ ไปไหน ไปงานอะไรสักอย่าง กลับมา fitting ชุด ตารางเดือนนี้พี่ฟ้าบอกเลยว่า แน่น พี่ฟ้ามีวันหยุดแค่วันที่เก้า วันเดียว จริงๆวันที่เก้าก็จะไม่หยุดแต่ว่า บอกพี่แวนว่าให้หนูหยุดวันหนึ่งนะ พี่แวนบอกได้ วันที่เก้า ที่เหลือคือ เดือนนี้มีไปลาวด้วย อ๋อ มีมีไป meeting ด้วยเดือนนี้สิอีกสามภาคภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็มีไปลาว อืม พรุ่งนี้ไปไหน ไม่มีใครรู้หรอรอบเนี้ย
เมื่อทุกคนอยากแต่งหน้าลุคสวยๆ แบบนี้ แต่กลับไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากขั้นตอนไหน แต่งยังไง เมื่อก่อนจีน่าก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งหน้าไม่เป็นเลยเหมือนกันค่ะ
อุ๊ย
จนกระทั่งมาเจอแอป Lemon เอ ค่ะ เปิดแอปมาก็เจอลุคแต่งหน้าหลากหลายสไตล์ให้คุณเลือก แถมขั้นตอนการแต่งก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้างในมีทริคต่างๆ ที่ทำให้เราสวยขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ
โอ๊ย
แอปดีๆ เลิศๆแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ รีบกดดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ
งานเข้าจู พี่แวนยังไม่บอก เหรอ เมื่อเช้าพี่ฟ้าก็เพิ่งเห็นตารางงานเมื่อเช้า ต้องรอพี่แวนบอกเนาะ ได้ลำโพงมาแชร์แล้วค่ะ
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นะเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไปอยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัยแต่อย่าให้
เพิ่มเพลงก่อนชอบเพลงนี้
เธอนั้นนอกใจฉันอาจจะตายฉันอาจจะตายฉันอาจจะตายไม่รับสายทำไมอะเธอนั้นอยู่กับใครบ้างฉันต้องทำยังไงอะข้อความมาก่อนก็ได้ค่ะ
ร้องไม่ถูก
จะได้รู้ทำไรอยู่ฉันจะได้ทำตัวถูกเพราะในใจก็กลัวอยู่กลัวว่าเธอจะมีชู้ก็เพราะอยู่มา trap queen ฉันนี่ก็ต้องห่วงกับเธอน่ะสวยแต่ยิ่งกว่านางฟ้า คือยอดดวงใจที่ฉันเคยตามหาดีกว่าใครทุกคนแต่รงดาราที่ฉันเคยผ่านมาไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน แต่เธอยังมั่นใจในตัวของฉันแม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นโลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นะเธอรู้ว่าเธอสำคัญ แค่ไหนก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไปอยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัยแต่อย่าให้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันน่าจะตายฉันน่าจะตายฉันน่าจะตาย You the only one ฉันจะปล่อยเธอไปได้ไง
ขอบคุณนะคะ
ช่วยขอความมากันอย่าให้ฉันเป็นห่วงเลยเขาจะไม่ได้อาศัยทำไมเข้าใจ get out of my way เธอรู้ฉันไม่ my day What you want you know that I pay ทำมาเธอเท่าไรฉันว่าเธอเองก็คงจะรู้ก็แค่เธอไม่ยุ่งกับใครแค่นั้นก็คงจะพอละค่ะไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน แต่เธอยังมั่นใจในตัวของฉันแม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่โลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวูวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไปอยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัยแต่อย่าให้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันน่าจะตายฉันน่าจะตายฉันน่าจะตาย
ลมขึ้น อยากเต้นเพลงนี้ คิดถึงจิปโปะเหรอ จิปโปะมันก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน เชื่อพี่ฟ้าเถอะ
เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็รู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มือใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ อืมอืม มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเลยไปขอสัญญา
น้องหัวทิ่ม น้องนอนก่อน
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้
ไป
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า
ใส่ใจอ่ะ
ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะถ้าเจ้านั้น
อืม
ให้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟ้าชอบมากเลยเมื่อก่อนฟังทุกวัน
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
คุณเมษา <laughs> ขอบคุณนะคะ กับคุณป๊อปปี้ขอบคุณนะคะ
เพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมแน่ โอ้ หันมาแน มกัน เอ้ยเอ้ย
หลง
หลง
รัก
คนบ่มีใจ
คนบ่มีใจ
เจ้าหากไปก็เสียใจ
หาไปก็เสียใจคือเก่า
คือเก่า
ที่เขาบ่หัวซา
ที่เขาบ่หัวซา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่อ้ายนี่แหละที่คอยเอาใจอ้ายนี่แหละที่คอย take care เจ้าทุกอย่าง
รอเต้นท่อนฮุกอยู่
แต่ก็บ่เคยจะห่างไกลให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสีย
ตั้งแต่พี่ฟ้าไม่สบายหน้าพี่ฟ้าบวมขึ้นเยอะมากเลยอะ
ใจ
บวมยาง
เพียงอยากให้ลืมเขาคนคนนั้นคนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บช้ำอยากให้ลืมเรื่องในวันนั้นที่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตาถ้าคบกับอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
มันคือมาร์ชเมลโล่
มากับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจากสาว
แก้มเรานิ่มมากเลยนะ ไม่เชื่อลองมาหอมดูดิ
จะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้
มาแล้ว
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้าได้ จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้าใส่ใจได้มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจ
เอ้าทำไมค้างอ่ะ อ๋อ
ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจ
เอ้าทำไมค้างอ่ะ อ๋อลืมปิดไป
สัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้าได้
เอาของมาให้
ขอสัญญาจะ
อะไรอ่ะ
ให้เจ้ามีน้ำตา
น่าจะผลไม้กับ อะไรไม่รู้
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
กินข้าวเนี่ยข้าวกิน ไม่กินยาไม่เหรอ
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแล กัน
ข้าวเหนียวมะม่วง กินไหมข้าวเหนียวมะม่วงจะกินเลยไหม
ข้าวเหนียวกินไม่ได้ กินได้แต่มะม่วง
ไม่สบายเขาห้ามกินปะ
ใช่
แพ้แต่ว่า
ชาลอตอยู่ไหนไม่รู้
ไปกินข้าวกัน
บังแสง
ตกเหรอ
ไปกินไหนอะ
ไม่รู้ไปกินร้านข้าว ไปกินกันปะ ร้านที่บอกอ่ะ อยากกิน ไม่ไกลด้วย
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาดีคือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมัน
อะไรวะ อร่อย เปรี้ยว
แล้ว
สินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา
ชุดสวยดีอะใส่อย่างเงี้ยน่ารักเลย กลับรถนะ จะได้โล่ง
น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
อืม อืม
สับปะรดกินได้เหรอ
อืม
ไม่คันคอเหรอ
ไม่ค่ะสับปะรดอะช่วยไข้อร่อยมาก
ช่วยไข้
เออ หวานมาก อืม อร่อยจริง ฉ่ำมากเลยอ่ะ อืม มันอูมามิอ่ะ นี่ไม่รู้นี่เหมือนเครื่องไอ้นี่เลย พัดลมอะไรเงี้ย
น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจ
คันคอเขาบอกคันคอ
นิสัยดีและมันคงสุขใจได้เป็นสามีอยากยอมก็อยากในบ่สนอยาก
นี่คืออะไร
เขาบอกกินไม่ได้
พูดก็อยากในบ่เว้า
คืออะไรไม่รู้
เป็นความประสงค์ของสองเฮา
เป็นไข้ห้ามกิน
กินไปแล้ว
อีแม่ก็เอาดอกไม้
มันจะคันคอ
เนี่ย
อยากให้มาจับ
แดดเดียวมันดื้อนะ
น้องนั้นบ่ทันมีไผ
แดดเดียวมา
มักสีของหัวใจน้องเก็บเอาไว้
จ้างมันเตอะสักท่อนดิ
เอาสีอะไร
เอานี่เอาสีส้ม
คันอายฮักน้องจะให้หอมคันอาย
กูไม่ให้มึงเลือกได้ปะ
แดดเดียวมาลองจ้างมันเตอะสักท่อนดิ
คันไอ้กอดน้องคงจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เมื่อวานมึงยืนนี่กูไม่บอกมึงด้วยซ้ำ เสียงหายเลย ติดมึงแง่เลยอะ
เอามากินตรงนี้สิ
คนอายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับ
เวลาเหงาใจเอามากอดกัน โอ้ยแบ
ส้มโออร่อย
อืม
คือ you know
เอานี่ไปแล้ว สด อร่อยนะเปรี้ยว
อืม
แต่คือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้
ๆไม่เอาอ่ะ
มันจะเปรี้ยวไปไหม
ถ้าอายได้พบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท
เปรี้ยวแต่มันจะแบบมีความเป็นวุ้น
สิบ่ไปใส่สิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้
กูจะเอาไปปาโป่งให้หมดเลยตุ๊กตา
ผมฮักแค่นั้นไม่ได้ขี้กลัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อ
เปิดร้านปลาโป่งอ่ะ ใหม่มึงอ่ะมันแบบโผล่
มันเอาเอาเข้าไม่ได้เดี๋ยววันอังคารต้องตัดแหละ
ความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักไอ้
ใหม่ที่จมูก
ร้านที่ไหน
สิแพงคันได้แพงคันได้แพงไอ้สิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคน
TikTok เหรอ
เขาบอกว่าป้าแดดร้องเพลงเพราะ
ตลอด
ไอ้ฮักน้องจะให้หอมคันไอ้หอมน้องจะให้กอดคันไอ้กอดน้องคงจะบอกว่า
ก็มันเป็นนักร้องมาก่อนน่ะ อันนี้ก็กินไม่ได้อีก
ตลอดเวลาน้องคนนี้
หมดแล้ว
ให้อยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้ว
อุ้ย มันนิ่มมากเลยอะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้อีก
เวลาเหงาใจเรามากอดกัน
มันนิ่มมากเลยอะมันดูแบบจุยซี่อะ
ใหม่ผู้ ไป
อุ้ยมันคืออะไร อ๋อ นี่มันวุ้นด้วยเนี่ย ถ้าจะเละขนาดนี้บลูเบอร์รี่ อือหือ
กินแล้ว หมดแล้ว
สร้อยมันคืออะไรอ่ะ นี่อันนี้อร่อย
ฮะ
เนี่ย
ไม่ชอบ
มึงลองแล้วเหรอ
เคยกินแล้ว
ลองเม็ดหนึ่งใหญ่ๆลอง
มัน
ลอง ลอง เม็ดหนึ่ง เมื่อกี้มึงโดนไปแล้ว
อยากมีแฟน แต่ก็หาผู้หญิงที่ถูกใจไม่ได้สักที คนที่เจอในแอปหาคู่ก็มีแต่จุดประสงค์แฝงข้อมูลปลอมบ้างรูปปลอมบ้าง
เป็นไง มันจะแบบ เปี้ยะ ลั่นลั่น
หรือไม่คุยไปคุยมาแล้วก็หายไปบ้าง
สคริปต์ไหม
ทำไมไม่ลองใช้โอมิดูล่ะคะ
สงสาร
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแล
อ่ะสีนี้หวาน สีแดง
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแล
อ่ะสีนี้หวาน สีแดง
พี่เอง คนเดิมก็แล้วถ้าเขาไม่เอาแล้วเขาไม่แคร์ แต่เป็นไงบ้างไปอยู่กับเขา
ถ้าเขาไม่รักถ้าเขาไม่แคร์
เจ็บ ทำไมหน้ามึงเทางั้นวะหรือว่าเป็นว่าฟิลเตอร์
เออว่ะ ผ่านหน้ากูป่วยรู้เผื่อเลยอะ
มันไม่อร่อยอ่ะ
อ่า
ทุกคนพี่ฟ้าไปกินข้าวก่อนนะ อยู่ อยู่ข้าวไม่ไหว ไปแล้วนะ แม่ปอเปี๊ยะสวัสดีค่ะ มันสวยมาก
อันนี้ TikTok นะ
Xin chào Xin chào Việt Nam Say hi
ไม่อยากจะเชื่อเมื่อวานร้องจำได้
my fan from Philippines เอ้ย <laughs> my fan from Vietnam
เฮ้ย
Today I'm a little bit sick.
You she's still sick a little bit but she getting better soon.
Cảm ơn.
อะไรคือกำเอิญ
ฉันรักคุณ เอ้ย ไม่ใช่ cảm ơn แปลว่าขอบคุณ ตัวยบาน
พอมึงมาใกล้กูแล้วมึงดึงฟิลเตอร์มันดึงตากูขึ้นไป
ตัวยบาน ตัวยบานเวียดนาม See you.
วันนี้ไม่มีแรงจะหาค่ะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆ
ไปละ ทุกคนไปจริงๆแล้วนะ
เมื่อวาน เมื่อวานเราไม่คิดเลยว่าจะร้องท่อนนั้นได้อะ
ให้ดู
จำได้
ห้องว่าตุ๊กตามันเยอะแค่ไหนจนต้องลากไปอยู่บนหลัง ตอนนี้พี่ฟ้าไม่ได้อยู่คอนโดอยู่เป็นโรงแรม ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
มีปะเลอะมีปะเลอะ
เดี๋ยวค่อย